สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับนุกสังคมรถซิ่งนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปหลายเดือนนะครับผมวันนี้นะฮะ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับผม ไป พิชิตเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนั่นก็คือดอยอินทนนท์นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่อินทนนท์นะครับผมเดี๋ยวเราจะ เช็ครถแล้วก็เดี๋ยวจะออกเดินทางละเพราะว่าไปถึงนู่นอาจจะทันพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไหวหรือเปล่าแน่หลังจากที่เราอัพนิดๆหน่อยๆมาเนาะโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยนะครับผมไป let's go ไปกันดีกว่าครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มา แวะที่เซเว่นปตททางขึ้นอินทนนท์นะครับ เราก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีในการเดินทางมานะครับผมก็ถึงทางขึ้นนะฮะปากทางขึ้นเฉยๆเนาะก็เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อเสบียงขึ้นไปนะครับเพราะวันนี้เราจะไปกินมาม่าร้อนๆกับอากาศหนาวๆแล้วก็โอวัลตินอุ่นๆที่ยอดเขานะฮะที่สูงที่สุดใน เมืองไทยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราก็กำลังแวะเซเว่นก่อนก็พักรถนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรถกันก่อนนะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะไม่ได้อัปเดตนะก็ ไปเปลี่ยน โช้คมาใหม่นะครับผมช่วงล่างมาใหม่ เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวค่อยถึงข้างบนเดี๋ยวเราดูอีกทีนะข้างในไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เดิมๆครับรถไม่ได้ล้างนะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนเป็นหน้าฝนเนาะ ก็ ค่อยๆขับไปแล้วกันนะครับ หลังจากนี้ก็ ดอกยางก็เดิมนะ เดิมหมดเลย ดอกยางอะไรก็เดิมอะเอาข้างหลังขึ้นแล้วนะครับผม เพิ่มให้เป็นการช่วงยุบนิดนึงนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาด้วยนะครับผม
นี่นะครับก็ เติมน้ำมันนะครับ500 บาทก่อนขึ้นนะฮะ ตอนนี้ เหลือ นิดนึง น้ำมันก็ กันไว้ก่อนนะครับผม ครับผม จ่ายตังค์มาแล้วนะครับ ก็มีสาวน้อยมาด้วยนะครับ อันแน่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  โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ประมาณเกือบครึ่งทางนะฮะของยอดเขาอินทนนท์นะตอนนี้เราก็จะมองเห็นนะครับผมหมอกควันไม่ใช่ควันสิหมอกก็คือหมอก นี่ครับผมก็ดูบรรยากาศข้างนอกเนาะ เป็นยังไงฮะหมอกทั้งทางครับทุกคน จังหวะนี้ก็ ต้องเปิดกระจกรับลมกันหน่อยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในความชันนะตอนนี้เราก็ใช้อยู่เกียร์2นะครับผม รอบประมาณ 2,000 นะครับผม 2,000 นิดๆนะเลี้ยงไปบูทไม่ขึ้นนะครับเพราะเราเป็นโบใหญ่นะครับ ก็ เลี้ยงขึ้นไปครับรอจังหวะนิดนึงแล้วก็ค่อยเข้าเกียร์ครับ โอ้โหโบเลยครับผม <laughs> แล้วก็เลี้ยงไปครับตบ3ตบ2ตบ3ตบ2กันอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ชันมากครับเริ่มชันละเริ่มชันละแต่ยังมีชันกว่านี้นะ ตรงนี้แหละครับผมทุกคนที่ว่าชันนะฮะ คือ รถก็ต้องเกียร์2ลากยาวนะครับเราจะเข็นเครื่องก็ไม่ได้นะ ต้องค่อยๆขึ้นไปนะครับ นี่ตรงนี้ ก่อนจะถึงจุดชมวิวตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละลืมไปแล้วไม่ได้มานาน ข้างนอกก็บรรยากาศดีนะค่อยๆไหลขึ้นไปโอ้รถหลังตามมาด้วย ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆไปครับ เดี๋ยวความร้อนมันจะขึ้นเอานะทุกคน โอเคครับค่อยๆขึ้นไปนะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ มาถึงจุดชมวิวจุดแรกแล้วที่เราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะว่ามันจะเห็นหรือเปล่าเพราะวันนี้หมอกควันมากแล้วก็จะพักรถกันนิดหน่อยเนาะ ความร้อนอะไรก็ไม่เยอะมากนะครับเหลือๆสบายนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องพักรถนิดนึง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยอดต่อนะครับแล้วก็ เช็คอีกทีนะฮะตอนนี้เราก็ให้เครื่องมัน ได้ดูดอากาศเย็นดีโอเคครับผมเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะฮะตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นถึงสูงสุดของประเทศไทยนะฮะตอนนี้เราก็ไต่ความชันขึ้นไปฮะเหนือระดับน้ำทะเล 2,000 กว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ใหม่ ตอนนี้หลังจากที่ รอบกำลังมาดีๆนะเมื่อกี้ก็มีรถอยู่ข้างหน้าเราก็เสียรอบไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับทิ้งท้ายให้เขาไปแล้วเลี้ยงเกียร์2ไปก่อนนะครับ จังหวะนี้เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากครับบูทไม่มีฮะเลี้ยงเกียร์อย่างเดียวครับผม สบายครับสบาย เขาบอกว่าให้วิ่ง30 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ นี่ของเรานี่วิ่งไม่ถึง30นะครับไมล์แกว่ง <laughs> ไมล์แกว่งไปแล้วนะ นี่ข้างหน้าก็อากาศดีครับข้างนอกอากาศดีมากฮะ อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ก็โอ้มีช่วงการทำถนนนั้นด้วยนะครับผม เราก็ต้องค่อยๆไประมัดระวังนะครับ โอ้โห ค่อยๆไปครับบรรยากาศดีครับหมอกเต็มนะครับ มาก็ถือว่าเปิดรับลมนะครับรับลมแค่นิดเดียวนะครับรับเยอะไม่ได้หนาว โอเคครับขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อยๆรอบแทบจะ ไม่ถึง 2,000 กันด้วยนะ ดูจากรอบนะ โอ้โห หนักๆนะแถมไม่พอถนนทำด้วยนะโอ้โหซัดเยอะไม่ได้ ซัดเยอะไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะ พะเลิดพะเถอเอานะครับ พะเลิดพะเถอที่แปลว่ารื่นนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในการไต่เขานะไม่น่าจะอีกไกลนะอีกแป๊บเดียวน่าจะถึงละ เดี๋ยวเรามาพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปไต่เขากันต่อครับ โอ้เจอเซอร์ไพรส์ครับท่านผู้ชมถนนเป็นถนนโคลนนะครับ รถของเราที่ไม่ได้ล้างมาก็ ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่า ไม่ล้างอยู่แล้วครับรถเราใช้งานอย่างเดียวครับ ใครเขาล้างรถตอนหน้าฝนกันไม่ใช่ผมคนหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงละ ใกล้จะถึงยอดเขาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเล่นกลวยเอา <laughs> นี่ฮะก็มีรถคันข้างหน้าเนาะเราต้อง เขาเรียกว่าห่างกับเขาหน่อยนะเพื่อที่เราจะใช้รอบโอ้ยถึงแล้วครับผมทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว ถึง ยอดเขาแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ โอ้วันนี้13องศานะครับทุกคน โอเคนะสูงสุดแดนสยามนะครับทุกคนดูไว้นะคันนี้ก็พิชิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่13องศาเซลเซียสนะครับ โอเคครับผม เราก็จอดรถที่สูงที่สุดในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าเราพิชิตแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ต้องทำการใส่เสื้อกันก่อนนะครับเพราะว่าข้างบนนี้โคตรหนาว ตอนนี้ก็ลดความร้อนปกติครับถือว่าสบายๆครับวิ่งขึ้นมาก็ สบายครับ40ประมาณ40เนาะเลี้ยงรอบมารอบ เกียร์2นะครับรอบประมาณ 2,000 นะครับประมาณ 2,000 1,900 นะครับค่อยๆขึ้นมานะครับเลี้ยงเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวความร้อนขึ้นนะเดี๋ยวเราจะออกไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะครับว่าหนาวแค่ไหนทำไมผมถึงใส่เสื้อกันขนาดนี้เนาะไป let's go ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของอุทยานที่นี่ว่าเป็นยังไงสูงสุดในสยามเป็นยังไงอะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยนะครับผมแน่ไปลงไปดูดีกว่า Let's
โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นมา บนอุทยานนะครับ ที่สูงที่สุดในประเทศนะครับผม ประมาณนั้นแหละ ทางไหนก็จะเป็นป่าเป็นเขานะครับผมวันนี้ถือว่าเรา เหมาอุทยานนะครับ เพราะว่าอุทยานนี้เป็นของเรานะครับ ทุกคนดูดิครับ ไม่มีใครขึ้นมาสักคนเนาะเพราะว่าเขาอยู่ข้างล่างกัน ดูนะที่นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนดู นี่ครับผม นะแล้วที่ส่วนมากเขามาถ่ายรูปอะไรกันตรงนี้นะ สูงสุดแดนสยามนะครับ นี่ถือว่าเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สูงสุดแดนสยาม ถามว่าสูงสุดแดนสยามมีอะไรนะครับ ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างครับผม วันนี้ดีนะครับผมที่ฝนไม่ตกเนาะถ้าฝนตกนี่ตอนนี้น่าจะ หนาวกว่านี้นะตอนนี้เขาบอกว่า 13 องศานะ ว่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะพามาดูนะครับว่าเช้านี้เวลา 6 โมงครับ ก็ 13 องศาเซลเซียสนะครับผม ก็ณอินทนนท์ National Park นะครับผมไปหลังจากที่เราเดินมาเนาะก็มีแบบเขาเรียกว่า ขี้ไคลคู่นะครับ หรือว่า มันลื่นๆเนาะแล้วซึ่ง รองเท้าเราก็ ดอกยางไม่มีนะครับผม โอเคครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรกินดีกว่าเพราะว่า แค่ไอ้อะไรนะคอนเทนต์วันนี้เราก็จะ มากินมาม่าแล้วก็โอลิงติงที่ยอดดอยที่สูงที่สุดในบรรยากาศ 13 องศาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าร้านโอลิงติงที่เขาขายเปิดหรือเปล่า หลายคนอาจจะงงนะว่าโอลิงติงคืออะไรก็โอวัลตินนั่นเองนะครับผมว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยไปดู ความโชคดีของเรานะครับทุกคนก็คือ ร้านขายมาม่าปิดนะครับ แต่ว่าร้านที่ขายโอลิงติงของเราก็ ยังเปิดอยู่นะครับ ถือว่า mission ผ่านแค่อันเดียวนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้โอลิงติงมาเป็นกินที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ขาดอย่างเดียวคือขาดมาม่านะครับผมเดี๋ยวเราลงไปกินข้างล่างดีกว่า โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนั่งกินโอลิงติงนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมตอนแรกก็จะร้านมาม่าปิด แต่พอดี พี่แม่เปิ้ลเอามาม่ามาให้ครับ <laughs> สองซองเอ้ยสองก๊อก นี่โชคดีไปครับผม จับสองซองสองก๊อกสุดท้ายนะครับ
<laughs> มันเหลืออยู่ก๊อกหนึ่งลูก
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าก็มีคนขยะอย่างนี้แหละแล้วก็พอดีร้านนั้นเป็นหมาแม่แม่ก็เลยเอาที่ เรียบร้อยมาให้
อ๋อ
เพราะว่าจะขายมาเหมือนกันลูก
อ๋อ
ของแม่มันเป็นห้านมันจะเป็นร้านขนมร้านอัน แม่แม่อะลูก
อ๋อจับเปิ้ลมาขวายพอดีเนาะ
เจ้า
โชคดีขนาด
<laughs>
โชคดี นะครับผมก็ตอนนี้เราก็โชคดีนะครับ หลังจากที่ร้านตรงนู้นเขาปิดนะครับ ร้านตรงนี้พอดีเขามานอนบนนี้เนาะก็มาม่าเขาเก็บไว้กิน แต่ว่าเห็นเราอยากกินเขาก็เลยขายให้เรานะครับ ก็โชคดีไปครับ <laughs> เราก็จะได้กินมาม่าตาม question ที่เราตั้งไว้นะครับ ถือว่า บรรลุแล้วนะครับผมสองข้อมาม่ากับโอลิงติงนะครับ <laughs> ในโอลิงติงนะครับผมในบรรยากาศที่ 13 องศานะครับหนาวๆแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในการกินซวยแบบ อากาศหนาวๆกับมาม่าร้อนๆอุ่นๆนะครับผมไป let's go ก็ต้องขอบคุณพี่แม่มากนะครับ ที่ มีมาม่าให้เราอ่ะ เยี่ยม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกินกันหน้ากันครับผมว่า อุ่นๆแบบนี้นะเพิ่มความอุ่นให้กับร่างกายนะครับ อื้อหือหอมแฮลูจออ่ะเออ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับป้ายสูงสุดในสยามนะครับ หลังจากที่เรากินโอลิงติงกับมาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้พลาดไปอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมซึ่ง ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะพระอาทิตย์ มันขึ้นแหละ แต่ว่าหมอกควันมันเยอะไง มันก็เลยทำให้แบบเขาเรียกว่าไม่มีแสงแดดนะครับผม หลังจากที่เรารอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็มาดูบรรยากาศเขาเรียกว่าบรรยากาศหมอกกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ feel ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ เราก็มาแวะ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ ทำการถ่ายรูปอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วสังเกตดูครับรถเราจอดอยู่ริมรถนะครับผมซูมเข้าไปดูครับ หลังจากที่ลงเขามาเมื่อกี้ครับเบรกทั้งทาง สาบไหม้ครับผม <laughs> เหม็นไหม้เลยก็เลย แวะมาจอดที่ชมวิวอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เบรกเย็นแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปฉุดเกียร์กันดีกว่าเนาะ หลังจากนี้ก็ โดนโคลนโดนอะไรไม่รู้ครับนี่ก็ แวะมาซื้อหมั่นโถนะครับ หมั่นโถอร่อยอร่อยโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการขับลงเขาแล้วก็กลับบ้านนะครับผม ตื่นเช้ามาเพื่อที่จะมากินหมั่นโถมาม่าและก็โอลิงติงนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าถ้า ไม่ขี้เกียจก่อนนะครับ ช่วงนี้ มีอารมณ์ก็จะทำคลิป แล้วก็ทำรถถ้าไม่มีอารมณ์ก็ตามได้ใน TikTok ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ TikTok ให้ตรงนี้นะครับผมแน่ TikTok ก็น่าจะลงบ่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้ได้การตอบรับดีก็อาจจะมีคลิปต่อไปเลยหรือว่าถ้าใครคิดถึงผมก็ติดตามทาง TikTok ได้นะครับผม โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะทำคลิปอะไรหรือว่าติดตามใน TikTok ได้นะครับผมไป let's go แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมกินมันโถกันก่อนแล้วกันอ่ะอ้าปาก